มึงจะเอานกกูเหรอตายเป็นไงล่ะฮ่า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 มาดิมาดิ2-1 2-1 2-1 2-1แล้วไง2-1แล้วไง2-1แล้วไง2-1ก็มา เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม ROV สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาไต่แรงกันแบบชิวๆกันดีกว่าการโจมตีครั้งถัดไปจะคู่ต่อสู้ Number 2 แห่งคณะปฏิวัติค่าหัวพี่แกนี่เท่าไหร่วะพยายามเข้านะอเลสเตอร์ฉันหวังว่าแกจะล้มเผ่ามังกรฟ้าให้ได้สักทีมันต้องโดน เลเซอร์แล้วเว็บ โดน stun ด้วยกูโอเค เอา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  เอา เอาตายด้วย <laughs> มาทุกคนเอาจริงแล้วนะเพราะว่าตัวแรกผมจะ service ให้ชาวบ้านก่อนตลอดนะโชว์โล่ก่อน โล่ไม่เกี่ยวเอา เอามอตอส Dark Slayer ก็ไม่บอก ฉี่ออฟเหรอ ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้บอกแล้วว่าผมแค่ service เฉยๆไงล่ะ โล่ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอะทุกคนตายเนี่ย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 ตายนะเนี่ยนั่นแหละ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  นั่นแหละ นั่นแหละสวย นั่นแหละเอา no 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 น่าจะสไลด์ออกข้างบอกแล้วว่าแค่ service เว้ยตัวแรกอะมาแล้วจ้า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 ไม่รอดหรอก โอ้โหลุงงี้น่าจะแบบเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ last shot ดีกว่า โอเค มาตรงนี้น่าจะโอ้ดาซี่มา ไงดีวะ ได้หรือเปล่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันต้องโดนแล้วมันต้องโดนแล้วมันต้องโดนแล้ว ไม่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 สไลด์หนีอะไรหนีไปไป ฮู้คิริโตะป่า ดาซี่ป่าแล้วก็มีลิกเตอร์ต้องคอยระวังพุ่มหญ้าโอเคจำไว้ใส่ใจโชโล่แม่งเลยมาคิวกูสิเร็ว จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาช่วยแล้วจ้า ต้องตายโอ้โหคิริโตะคิริโตะคิริโตะโดนแล้วกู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 โดนแล้วโดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนไหมเราโอเคจังหวะนี้ระหว่างที่ชาวบ้านไม่อยู่จะได้หรือเปล่านะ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 จะได้อยู่นะเฮ้ยเลเซอร์ ปั๊ม ทุกคนต่างใช้ตัวย่อเป็น ปัง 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 ปังได้แค่นี้ โหเสียแล้วป้อมนี้ไม่ไหว โอเค โอ้ไม่โดนถ้าโดนนะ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  ผมไม่รอดเหมือนกัน 4-3 ฉันจะมาศาสตร์อันติช่วยแกเอง ถึงแม้ว่าฉันจะช่วยแกไม่ได้ก็ตามได้วะเฮ้ยฉี่เข้า มาแล้วจ้า ได้ทีเดียววิบมันมา ว้าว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 อุ้ยเกือบพลาด เกือบพลาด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 เว้ยเกือบพลาดเว้ยเกือบพลาดเว้ยโอเค ด้านบนเหรอจัดไป จัดไปคลิปดันพอดีอีก โอ้ no no นะ no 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 ไม่ไม่ไม่สวยละไม่สวยละ ดาซี่แม่งจะฉีดผม แกคิดว่าฉันจะยอมให้แกฉีดง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะ บอกเลยว่าป้อมเนี่ยแป๊บเอาเรียบร้อยโอ้โหเสียดายไม่มีเลเซอร์ 300อ่ะในตอนที่ไม่มีคีปนะ เอาสวยแล้ว เฮ้ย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 มันเอาเอ้ย ตายละผมทิ้งความหวังของมวลมนุษยชาติให้ตายมาทุกคนคณะปฏิวัติจบสิ้นแล้วด้วยน้ำมือของกูเอง 3,900 แล้วตอนนี้ 4,000 อ่ะถ้าตีคีปอ่ะฉีเข้าแล้วมันต้องโดนอันติสาดแล้วสวยสวยมาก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 จังหวะนี้สวยมากสวยมาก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 มากเอาดิ double kill ไม่ใช่กูสักตัวเลยเหรอ ไม่ใช่กูเลยใช่ไหม triple kill จบ แต่ชนะอยู่ ด้วยชี้10เกมอัตราชนะ 50% เพนฝั่งเขาน่าจะป่าแล้วก็มีเวเลสเจอกับผม fighter ว่าแต่โล่เขียวไปตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วนะไหนๆก็ไม่ค่อยได้ kill แล้วขอดาวเลยโอ้โห สานิต แม่งได้วะสานิตแม่งได้วะระหว่างที่เพื่อนบวกตีป้อม <laughs> โอเค ถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ ไม่ไหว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 มา2แล้วไม่ไหว โดนบัฟแดงมา3อ่ะปล่อย เฮ้ยอย่าเลย อย่าเลย ออกมา ไป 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 หนีไปเพื่อนๆเราตายเอง เราตายเอง <laughs> kill 3ตาย6 assist 10อย่างน้อยทีมก็เก็บหมด เรียบร้อย มันต้องชนะแล้วทุกคนจังหวะเนี้ย จิตใจเข้าแน่วแน่ตีป้อมเหลือเกินนี่ผมเป็นอะไรกับตัวเลข4ป่าวะรอบหน้าผมจะต้องเอา MVP ให้ได้เลยทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงจะดังไปหรือเปล่าเพราะว่าผมขยับตำแหน่งไมค์เนาะมันต้องจัดต้องฉีกรอบนึงซะแล้วสิ ผมประกาศลั่นไว้ตรงนี้เลยว่ารอบนี้ผมจะเล่นดีที่สุดเพราะว่ารอบก่อนๆกูก็เล่นไม่ดีไม่ว่ารอบนี้จะเล่นยังไงก็ดีกว่าเปลี่ยนตำแหน่งไมค์นิดนึงมันอาจจะเสียงดังไปบ้างนะทุกคนเพราะว่าไมค์อ่ะมันบังจอผมเล่นไม่ถนัดแต่ว่าเนี้ยผมโอเคแล้วมาดิวะ มาดิมาดิลิปโป้กูกลัวหรือไงล่ะกูกลัวหรือไงล่ะฮะ อย่าให้กูเล่นถนัดนะมึงผิวไหวเลยรอบเนี้ย มาดิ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  มึงเอานกเหรอ มึงจะเอานกกูเหรอตายเป็นไงล่ะเนี่ยฝีมือที่แท้จริงของผมบ้าด่ะคนอะไรแก้ตัวเก่งขนาดนี้ฉันมาแล้วเป็นไงวิ่งไปช่วยกลาง มึงอยู่ในนี้อ่ะไม่อยู่ มัน <laughs> อยู่ในกอหญ้าข้างหน้าผมเข้าไปไม่ได้อ่ะ การตอบสนองของเขารวดเร็วจริงๆเลยลิปโป้มึงต้องโดนกูแล้วแหละเอามาดิเอามาดิ นายมีขู่มีขู่เอาเลือดเอาเลือด มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วได้รองเท้าเป็นไงล่ะกดออกของยังไวอ่ะ2-0แต่เสียงพูดผมอาจจะดังบ้างนะนี่ต้องขอโทษจริงๆ มาสิลิปโป้ฉันเก็บแกไป2ตัวแล้วด้านบนมีประเด็นปล่อยเข้าไปเคนาคอส นาคอสนาคอส buff ฟ้า1 2 3 4 5เฮ้ยไม่ทันมันเร็วจัด มันเร็วจัด จัดมันเร็วจัดจัดมันเร็วจัดจัดจะเอาหรือไงจะเอาหรือไงมึงจะเอาหรือไงมึงจะเอาหรือไงเอาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ โด บ้านะการเล่นของเขารอบนี้ มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยเอาปะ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 โอ้ไม่กลัวนะเว้ยไม่กลัวนะเว้ยสุดจัดประยุทธ์บอกขนาดประยุทธ์ยังไม่ออก ยังบอกว่าสุดจัดช่วงนี้มันเสี่ยงคุกมากเลยนะเนี่ยเอาเปล่านาคอสฮัลโหลเข้ามา ลุงนี้ผมปรับตำแหน่งไม้ตั้งนานแล้วเนี่ย มาทำไมล่ะลิปโป้ฮะ อ่ะเอาดิเอาดิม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 าดิเอาไหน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 3-0ไม่ว่าใครก็ไม่อาจหยุดฝีมือที่แท้จริงของข้าได้แล้วบ้านะ offlane นี่มันชนะเลนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮ่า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 มาดิมาดิ2-1 2-1 2-1 2-1แล้วไง2-1แล้วไง2-1แล้วไง2-1ก็มา เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่ากูไม่กลัวนะเว้ยกูไม่กลัวนะเว้ย4-0สีอย่างเดือดอะบอกเลยตั้งแต่ชี้ปรับตำแหน่งไม้ใหม่นี่ไม้ไม่บังจอ โอเคนาคอสนาคอสไปไหนจะไปไหนจะไปไหนปล่อยให้ buff อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคด้านบนอย่างนี้ลิกเตอร์กับนาคอส ทำไมกูไม่เอานาคอสวะ โอเค เดี๋ยว โดนไหมถ้าโดนนี่เข้านะบอกไว้ก่อน นั่นแหละนั่นแหละเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้เชีย โอ้เชีย แม่งเอ้ยคืนเคงเลยตั้งแต่ไม้ไม่บังจอเนี่ยระหว่างตายเมาส์มอยนิดนึงคือผมอะซื้อที่จับไม้ใหม่ไงเมื่อก่อนที่จับไม้ผมมันไม่ค่อยอยู่อะไม้ที่พูดมันก็แบบงอนแง่นงอนแง่นอะนี่มันยูทูบเบอร์สายยาจกชัดๆต้อง DIY แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนาคอสจะมาผมต้องรีบหาเลือดแล้วแหละ โอเค น่าจะพออยู่นะแค่นี้ ขอให้มันวิ่งเข้าป่าขอให้มันวิ่งเข้าป่า มาสิ ไม่เข้าอ่ะสไลด์แล้วนะสไลด์แล้วนะมันลอยแล้วนะ ไม่ไงแล้วนะคอสไม่เอาโอ้ ไม่โทษใครเลยโทษตัวเองล้วนๆเลย มันต้องโดนแล้วแหละมากันก้ามันต้องโดน มันต้องโดนแล้วแหละมันต้องโดนแล้วแหละ มาช่วยแล้วจ้า เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้อย่ารัดกูนะโอ้ทำไมมันไม่ตายเฮ้ย โอ้นึกว่ามันจะไม่ตายโอ้โหเสียดายอะนาคอสมาช่วยแล้วจ้านาคอสนาคอสนาคอส สักตัวหนึ่งไม่รอดไม่รอดทำไมไม่กด execute ไม่นะไม่นะไม่นะ ไวโอกูไม่ยอมนะกูไม่ยอมนะไวโอกูไม่ยอมไม่ยอมแล้วนะกูไม่ยอมแล้วนะกูไม่ยอมนะมันจะกิ้งมันจะกิ้งมันจะกิ้งขึ้นมันจะกิ้งขึ้นมันจะกิ้งขึ้นปล่อยไปเถอะกี้เหมือนเห็นลิกเตอร์มันเข้ามาตรงนี้ป่ะใช่ว่ะ กูเข้ามาคนเดียวอีกกูเข้ามาคนเดียวอีก อ๋อกด execute ทำไมอุตส่าห์ได้คิวไปแล้ว โอ้ไม่ หุยแรงตอนนี้ carry ไม่ใช่ปัญหา mage น่าจะเป็นปัญหากว่าเอาจบละ ไวโอ <laughs> เป็นไงล่ะ ฉีตอบสนองเร็ว 200% ผมน่าจะต่อยก่อนไม่เป็นไรอะตายอยู่ตายอยู่ ยังไงแม่ก็ตายไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก เคจบเลย นาคอสไม่น่าจะดันมาได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผมเข้าบ้านเขาโชว์โหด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  มันต้อง MVP แล้วอะ บายบาย